ใครมีหนี้มากกว่าทรัพย์สินยกมือขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับประชาชาติ In Brief ฟังข่าวเล่าครบจบที่เดียว อี พี เจ็ด ว่าด้วยเรื่องคนไทยเป็นหนี้ สิบสี่จุดหก ล้านล้าน กู้นอกระบบพุ่ง การระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ยืดเยื้อทำให้ฐานะทางการเงินของภาคครัวเรือนอ่อนแอลง สัดส่วนหนี้ครัวเรือนสูงกว่าช่วงก่อนเกิดวิกฤตโควิด แบงก์ชาติประกาศตัวเลขหนี้ครัวเรือนไทยคงค้างณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สิบสี่จุดห้าแปด ล้านล้านบาท หนี้ครัวเรือนไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เติบโตขึ้นประมาณ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงกับ สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หากคิดเป็นสัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขยับสูงขึ้นมาที่ระดับ เก้าสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากระดับ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลุ่มธุรกิจเวลท์ธนาคารไทยพาณิชย์เผยว่าสัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี ของไทยสูงสุดในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนี้ครัวเรือนยังมีแนวโน้มขยายตัว สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ จากความต้องการสภาพคล่องของภาคครัวเรือน ขณะที่รายได้ยังไม่ฟื้นตัว และยังมีปัจจัยเสี่ยงจากการระบาดของโอมิครอน จากข้อมูล Google Trends พบว่าปริมาณการค้นหาคำว่าเงินกู้เงินด่วนในไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังคงสูงกว่าค่าเฉลี่ยช่วงก่อนโควิดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สถาบันการเงินต่างๆเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อส่วนบุคคลมากขึ้น จึงไม่แปลกที่ครัวเรือนบางส่วนจะหันไปพึ่งเงินนอกระบบมากขึ้น ทำให้ตัวเลขหนี้นอกระบบช่วงครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีปริมาณหนี้นอกระบบอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาท Pico Finance รายใหญ่ใน หก จังหวัดภาคตะวันออกเผยว่ากลุ่มอาชีพที่เป็น เอ็น พี แอล หรือหนี้เสียมากที่สุดก็คือพ่อค้าแม่ค้าที่กู้เงินไปลงทุนขายของ แต่เมื่อสถานการณ์ไม่ดีสินค้าที่ลงทุนไปขายไม่ได้ก็ไม่มีเงินมาคืน โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยที่กู้เงินเฉลี่ย หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาท เมื่อครบกำหนดคืนก็หันไปกู้เงินจาก Pico Finance รายอื่นๆมาโปะหนี้เก่า กู้ไปเรื่อยๆ วนไปวนมาตามสถานการณ์ ส่วน Pico Finance รายใหญ่ในอีสานสถานการณ์ไม่ต่างกันนัก เพียงแต่ลูกค้าที่เป็น เอ็น พี แอล ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มลูกจ้างบริษัทเอกชน ที่กู้เงินเฉลี่ย สามหมื่น บาทต่อราย หลังตกงานหรือถูกเลิกจ้าง กระทรวงการคลังไม่มีข้อมูลว่าคนหันไปพึ่งหนี้นอกระบบมากน้อยแค่ไหน แต่ยอมรับว่าขณะนี้มีกลุ่มที่หลอกลวงให้คนเข้าสู่หนี้นอกระบบเป็นจำนวนมาก มีความเป็นไปได้ว่าผู้ที่ต้องการเงินด่วน อาจจำเป็นต้องหันไปกู้ยืมหนี้สินนอกระบบ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีตั้งเป้าให้ปีนี้เป็นปีแห่งการล้างหนี้ในครัวเรือน แต่ตัวเลขหนี้และความจริงของชีวิตคนไทยยังติดหล่มอยู่ในวงจรเงินกู้ทั้งในและนอกระบบ